เอาล่ะทุกคนนั้นชอบเรื่องเล่านะครับผมสวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมในวันที่ 18 ตุลาคม 2565 นะครับผมก็มีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับผมนะก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ใครอยากสนับสนุนนะผมกาวคริปโต /join ตรงนี้นะครับผมได้เลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เอาเป็นอะไรนะโอน โดยตรงนะครับผมตรงนี้หรือตอนนี้มีไอ้ตรง Super Thanks ข้างล่างแล้วนะครับผมก็แถวๆนี้แหละ ก็ลองไปกดได้ดูนะครับผมก็เป็นการแบบกดรายครั้งนะครับผมนะก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมสำหรับในการสนับสนุนกันนะครับผมแล้วก็วันนี้เราก็จะมีเรื่องของ Bitget นะครับผม Bitget ก็คือ Copy Trade นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู Copy Trade กันดีกว่านะครับผมว่าเอ้ยช่วงนี้เขาเล่น long หรือเล่น short กัน โอเคอันนี้ก็จะเป็นCopy Trade นะครับผมใน Bitget นะผมหน้าตา Bitget เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็ตอนนี้มีอะไรนะ Sign up and trade เนี่ยก็จะ ได้14 Pro Max ด้วยเป็น โบนัสนะครับผมนะโอเค Copy Trading นะครับผมเขาก็จะ มีคนหลายๆคนเลยนะผมอุ้ยมีช่วงนี้คือบวกกัน เยอะเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราดูสักประมาณนักคนสองคนแล้วกันนะครับผมเราอันนี้คนนี้เราเคยดูนะครับผมเราเคยดูเนี่ยincome ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วออเดอร์ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงนี้ก็จะเป็น short ใช่ไหม อ้าว ตะกี้ก็ short ก็ถูกแล้วนี่ โอเคแสดงว่าตรงนี้นะครับผมก็เป็นแนวต้านสำคัญเลยนะครับผมช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยคนจะเล่น long ฮะส่วนใหญ่เห็นป่ะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมไม่รู้จะตามใครก็ตามประมาณคนประมาณแบบ มี gain เยอะๆมี loss น้อยๆอะไรอย่างงี้นะผมแต่ต้องมี loss ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่เอ้ย รู้สึกว่ามันไม่ได้เปิดไม้หรืออะไรเลยพวกนี้นะผมลองเช็คดูนะผมว่าตัวเองโดนเตะไปแล้วหรือยังนะผมหรือมีการ Copy Trade หรือยังนะผมกด Copy แล้วเนี่ยนะผมบางทีเนี่ย คนแบบนี้นะผมเขาอาจจะเตะเราออกจากการเป็น follower ก็ได้นะครับผมเนี่ยก็ เนี่ย ROI ก็เยอะอยู่นะครับผมก็เทรดน้อยอะไรอย่างนี้นะผมก็ตามได้นะผมกด Copy Trade ง่ายๆตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็ ฟังก์ชัน Copy Trade เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมอย่างที่ผมเคยดูอย่างอีธานคนนี้นะครับผมคนนี้ผมก็เคยดูใช่ไหม ออเดอร์ตรงนี้follower ก็บวกกันเยอะอยู่พอสมควรเนี่ย ก็เริ่มเปิด short กันแล้วแสดงว่าตรงนี้น่าจะชนแบบหวานๆกันเลยนะครับผมแต่ว่า เอาเป็นว่าตอนนี้คุมความเสี่ยงด้วยการกดstop loss ด้วยนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดู Bitcoin กันเลยดีกว่านะผม Bitcoin ตอนนี้เอาจริงเนี่ย อย่างเมื่อวานเนี่ยก็ชนสวานเส้นนี้เลยนะครับผมนี่อย่าง trend line ตรงนี้ ยังศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับผมศักดิ์สิทธิ์มากเลยคือแบบไม่ไปไหนไม่อะไรยังไงแต่ผม มองว่านะครับผมเดี๋ยวอีกสักประมาณสัก 2-3 วันเนี่ยถ้ามีข่าวกระตุ้นและเป็นข่าวที่ดีเนี่ยหรือ เจ้าตัว DXY เนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับผม เงินเนี่ย มันก็จะน่าจะทะลุเส้นนี้ได้นะครับผมนี่ก็ดูกันง่ายๆเลยในช่วงนี้นะผม time frame 4ชั่วโมงก็มีการติดกันบ้างเล็กน้อยก็อาจจะมีการย่อๆบ้างอะไรอย่างนี้นะผมก็ย่อปั๊บใช่ป่ะเสร็จแล้วสักประมาณ19ใช่ไหมถ้า19ยังอยู่ได้นะครับผมแล้วมาชนเส้นตรงนี้เรื่อยๆใช่ไหมแล้วมีการยกถ้าเกิดว่ามีการยกเรื่อยๆด้วยนะครับผมก็จะเป็นอะไรที่ดีมากก็ถ้าไม่ทะลุผ่าน193ลงไปข้างล่างนะผมแล้วมีการเด้งขึ้นไปแบบรัวๆอย่างนี้นะผมก็เป็นสัญญาณดีที่จะทำให้ ตลาดเนี่ยมันวิ่งกลับมานะครับผมมาดู time frame 1ชั่วโมงนะครับผม1ชั่วโมงก็จะเห็นชัดเจนมากขึ้นนะผมว่า มันมีการย่อกันมาบ้างนะผมก็คือชนสวานเลยนะชนหวานแบบหวานเจี๊ยบเลย <laughs> เนี่ยเป๊ะมากเป๊ะมาก <laughs> ก็เลยแบบ อาจจะเป็นการแบบย่อลงมาเล็กน้อยนะผม รออีกเส้นหนึ่งสองเส้นอะไรอย่างงี้นะผมถ้าเกิดว่ามีการแบบพุ่งพรวดอย่างนี้ขึ้นมาแล้วมีการปิดวันที่เกินเส้นนี้นะโอ้ยสาธุมีการเปลี่ยนเทรนแน่นอนนะครับผมดู DXY นะผม DXY นี่ก็อย่างที่ผมคาดคะเนไว้นะผมอย่างเมื่อวานเนี่ยที่มันขึ้นมาปุ๊บจ้ะเมื่อวานตั้งแต่วันศุกร์แล้วอันนี้จะเป็นวันจันทร์เขาสรุปมาว่าเอ้ยเงินเนี่ยมันอ่อนค่าลงอย่างที่ ผม คิดไว้นะครับผมก็อาจจะเป็นการย่อชั่วคราวก็ได้นะผมก็รอดูดีๆอีกแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่ามันย่อลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยมาดูทางด้านของ stablecoin เนี่ย ถ้ามี dominance ลดลงเรื่อยๆอีกนะครับผมเช่นกันเนี่ยเงินเนี่ยไอ้เจ้าตัวของ บิตคอยน์เนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามีมูลค่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมก็อันนี้มันน่าจะขึ้นมาจากการที่เรียกว่า เงินดอลเนี่ย มันอ่อนค่าลงก็ได้นะครับผมนะโอเค เราข้ามมาที่ ETH กันบ้างเลยดีกว่านะผม ETH เนี่ยถ้ามองกันไปแล้วนะผมสายรองช่วงนี้น่าจะยัง เขาเรียกว่ายังไงเนี่ยมัน ได้เปรียบนะครับผมยังได้เปรียบอยู่แต่ว่า volume มันจัดว่าอ่อนไปนิดนึงนะครับผมทำไมถึง long ได้เปรียบก็เพราะว่าไอ้เจ้าตัว DXY เนี่ยมันกำลังที่จะย่อลงมาเรื่อยๆนะครับผมแสดงว่า Bitcoin เนี่ยจะแข็งขึ้นเรื่อยๆดังนั้นแล้วเนี่ยพวกคริปโตพวกอะไรพวกนี้นะผมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ฝั่ง long ก็ได้นะครับผมก็ ถ้าเกิดว่ามีการกด long แล้วก็ stop loss ก็ต้อง stop loss แถวๆแนวรับ เก่าด้วยนะครับผมเนี่ยประมาณนี้ก็ไส้แบบเนี้ย ถ้าเกิดว่าเรามุมมองไปตรงนี้นะผมก็ดู time frame สัก4ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่าเอ้ยมันชนเส้นตรงนี้ใช่ไหมถ้าชนเส้นตรงนี้นะผมก็อาจจะวิ่งตาม Bitcoin ก่อนเล็กน้อยนะครับผมนะถ้า Bitcoin ถ้ามันยังไม่เกินตรงนี้ไอ้เส้นนี้ก็ไม่ผ่านนะครับผมเส้นช่วงประมาณสัก1344ตรงนี้นะผมก็รอดูข่าวด้วยถ้าเกิดว่าเราไปดูที่Factory ละกันดูที่ Forex Factory นะผมก็จะมีช่วงประมาณพรุ่งนี้ใช่ไหมอันนี้เป็นตี3โมงบ้านเขาแล้วนะครับผม ไม่น่าจะมีอะไรที่รุนแรงหรือกระตุ้นเล็กน้อยนะผมก็อาจจะมีการกระตุ้นเล็กน้อยพอหอมปากหอมคอนะผมสำหรับ USD ใช่ไหม ก็อาจจะมีการแบบสวิงตามตลาดนะเนาะ ไม่มีอะไรมากนะครับผมในวันนี้แล้วก็ เรามาดู ตรงกาล่าแล้วกันนะผมกาล่าตอนนี้นะผมก็เป็นการ sideway นะครับผมเป็นการ sideway อยู่เล็กน้อยตรงนี้ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้หลุดเส้นนี้มานะผมและ time frame ใหญ่เนี่ยก็ยังไม่ได้หลุดอะไรมากนะผมแต่ว่าอาจจะมีแดงๆที่แบบเขาเรียกว่าไงเดียน่ากลัวนิดหนึ่งนะครับผมแต่ว่าผมเชื่อว่าไอ้ตรงนี้มันอยู่ด้านล่างแล้วนะครับผมก็อาจจะมีการเด้งๆขึ้นมาบ้างเอามาชนเส้นสักประมาณสัก 0.05 อะไรอย่างนี้ก่อนนะครับผมอีกรอบหนึ่งก่อนก็ได้เนาะ ตรงเนี้ยคือให้โอกาสมันหน่อยนิดหนึ่งนะฮะโอเควันนี้เรามาดู AVAX กันบ้างนะผม AVAX ตรงนี้คือถ้าดูไปแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะนิ่งพอสมควรนะผมใน time frame week ใช่ไหมก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะตามเจ้าตัวของ Bitcoin นะครับผมซะส่วนใหญ่ AVAX นี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ผมมองไว้ว่า bull run เนี่ยอาจจะมีการกลับมาแบบค่อนข้างที่จะดีมากด้วยนะครับผมเรามาดูเจ้าตัวของอันนี้กันดีกว่า เริ่มจากตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นถ้ามองไปแล้วเนี่ยอาจจะเป็น falling wedge นะครับผมแล้วก็อาจจะมาชนตรงนี้อีกหนึ่งรอบหนึ่งก็ได้นะครับผมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็รอดูเม็ดเงินของเจ้าตัว Bitcoin ด้วยนะผมที่จะไหลมากับAVAX นะครับผมซึ่ง AVAX เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามันก็มีพวก stable coin ที่เป็น USDT เนี่ยนั่นแหละนะครับผมแต่ว่า USDT เนี่ยเขาเอามาวิ่งบนเชนเขาด้วยนะครับผมค่าฟรีก็ค่อนข้างที่จะถูกอยู่พอสมควรก็แต่ว่าแพ้ Solana นะครับผม Solana คือมันฟรีทุกอย่างแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าไอของ Solana เนี่ยในเว็บ Exchange ต่างๆเนี่ยไม่ใช้กันเพราะว่ามันฟรีเนี่ยแหละเพราะว่ามันฟรี <laughs> มันก็เลยแบบเอ้ยเราก็เก็บตังค์จาก Solana แล้วกันนะอะไรเนี้ย เวลาโอนผ่าน Solana เนี่ยคือจริงๆอ่ะถ้า Wallet ของ Solana เนี่ยมันจะฟรีถูกป่ะ เรามาดูของ Solana กันบ้างดีกว่านะครับผม Solana ตอนนี้เนี่ยถ้าผมมองกันไปแล้วเนี่ยมันน่าค่อนข้างที่จะน่าเก็บอยู่นะครับผมน่าเก็บมากนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้ราคาเนี่ยมันก็เลื้อยลงต่ำอยู่พอสมควรดังนั้นแล้วเนี่ยนะผมราคาที่น่าเก็บและน่าสะสมนะผมก็ถ้ายังไม่มีสักไม้นะผมก็จะประมาณสัก27 28เนี่ยแถวๆเนี้ย26 27เนี่ยน่าเก็บนะครับผมน่าเก็บมากนะอันนี้ผมก็จะรอดูประมาณท้ายเดือนนะผมว่าเอ้ยมันน่า สะสมแล้วหรือยังนะผมถ้าเกิดว่าน่าสะสมแล้วเนี่ยผมก็จะ DCA เข้าไปทีละ 5,000 5,000 นะครับผมไปเรื่อยๆจนกระทั่งมัน bull run นั่นเองนะผมก็เก็บสะสมไปอ่ะเก็บหอมรอมริบอ่ะนะครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ให้เราเนี่ยได้เก็บสะสมพลาดอย่าพลาดตลาดหมีครั้งนี้เด็ดขาดนะครับผมรู้กันแค่นี้ละกันนะครับผมถ้าเกิดว่า คุณได้ดูคลิปผมนะผมก็รู้กันแค่นี้เนาะผมก็เผยแพร่ได้แค่นี้แล้วผม <laughs> โอเคก็ประมาณนั้นนะครับผมโอเคต่อมา NEAR เรามาดู NEAR กันต่อละกันนะครับผม NEAR นี่ผมหายากเหมือนกันเนาะสำหรับ NEAR นะครับผมก็ยังไม่ถึงจุดต่ำสุดนะครับผมแต่อาจจะมีมาแตะๆช่วงประมาณ 2.8 ดอลกันบ้างแล้วนะผมโอเคถ้าเกิดว่า volume ยังไม่หนาพอนะครับผมก็รออีกต่อไปนิดนึงนะครับผมก็รอท้ายเดือนนั่นแหละอย่างที่ผมว่าไว้นะครับผมก็สำหรับ NEAR ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็ประมาณสัก 2.8 2.7 ที่ผมถ้าเกิดว่ามองแบบไอ้นี่เลยละกันนะครับผมไอ้ Fibo 100% อยู่นี่ปั๊บมันติดลบไม่ได้แล้วอะใช่ไหมดังนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ถามว่าลงอีกถึงไหน เอาลงจากตรงนี้แล้วกันนะครับผมโอเคมาก็เต็มที่ 2.1 ถ้า 2.1 น่าจะเป็นหลุมจริงๆแล้วนะครับผม 2.1 หลุมจริงๆแล้วไม่มากกว่านี้แล้วแหละเพราะว่าถ้าเกิดว่ามากกว่านี้ก็คือ0 0กว่าๆแล้วอ่ะมันก็ไม่มีโอกาสขึ้นแล้วนะ <laughs> นะก็อย่าพลาดนะครับผมสำหรับในการ bull run ครั้งนี้นะครับผมสำหรับ NEAR ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นโปรโตคอลด้วยนะครับผมซึ่งโปรโตคอลเนี่ยมันจะพุ่งก่อนอันดับแรกเลยนะครับผมโอเคตัวสุดท้ายที่เราจะมองกันนะครับผมนั่นก็คืออะตอมถามว่าอะตอมนี้โอเคไหมก็เป็นตัวโอเคตัวหนึ่งนะผมอย่างที่ผมว่าไว้เลยนะผมก็คือว่า ไม่เป็นอย่างที่ผมว่าไว้ตรงช่วงนี้นะผมแต่ว่ามันร่วงเลย โอเค ก็อย่างน้อยนะผมแนวรับที่ผมว่าไว้ประมาณ10ดอลเนี่ยมันใกล้ถึงใช่ไหมถ้าเกิดใกล้ถึงตรงนี้เนี่ยแสดงว่าโอเคก็ ทฤษฎีก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมอ้างอิงถูกทฤษฎีประมาณนั้นนะครับผมอ่ะโอเคสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรคือว่า EMA 50 ตรงนี้นะผมมันติดอยู่ซึ่งการติดอยู่ครั้งนี้นะครับผมมันก็จะเป็นการ test แนวต้านที่มันเคยเป็นแนวรับถ้าเกิดว่ามีการทะลุผ่านตรงนี้ได้นะผมก็สามารถตามได้เหมือนกันนะครับผมในระยะสั้นแต่เอาผมเชื่อว่านะครับผมถ้าเกิดว่ามันมีการย่อมีการอะไรอย่างนี้นะผมแล้วถือยาวอยากจะถือยาวเนี่ย Internet of Blockchain Atom ก็น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับผมอ่ะตัวสุดท้ายนะผมที่คนที่พูดถึงมาเหมือนกันนะผมนั่นก็คือลิงก์นั่นเองนะผมเขาบอกว่าลิงก์อย่าประมาทอย่ามองข้ามอ่ะผมมองไม่ข้ามอยู่แล้วนะครับผมเอาเป็นว่าตอนนี้นะผมลิงก์ถ้าเกิดว่าดูแนวนะครับผมก็เป็น wave หนึ่งทั้งหมดเนี่ยคือ wave หนึ่งยักษ์ถูกไหมแล้วตรงนี้นะผมราคาถามว่าฐานหรือยัง ผมมองว่ายังได้อีกหน่อยหนึ่งนิดหนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันจะไม่ให้แลบหัวกันเลยนะผมก็จะประมาณ 4.9 ดอลเนี่ยเป็นแนวรับที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจอยู่นะครับผมซึ่งตรงนี้ ถ้ามีแบบเขาเรียกว่าไงใจเย็นนิดหน่อยนะครับผมรับไว้ตรงนี้นะผมก็อาจจะเป็นหลุมตรงนี้ก็ได้นะครับผมรับในหนึ่งไม้ลิงก์ก็น่าสนใจนะครับผม อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าลิงก์เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรนะผมแต่ว่าถ้าราคาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับผมราคาเนี้ยผมโอเคที่ราคาที่ประมาณสัก 5.5 ดอลน่ะแถวๆบริเวณ5ดอล 4.9 อะไรเงี้ยนะครับผมก็พิจารณาดูได้นะครับผมแถวๆนี้แหละโอเคมากลับมาดูตัวที่ เราแบบมีประเด็นกันบ่อยมากเลยนะครับผมนั่นก็คือ Luna Classic นะ มีคนมาเถียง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 อยู่นั่นนะโอเคก็อย่างที่ผมว่าไว้นะผมก็อันนี้เป็นเส้นแนวแบบเต็มที่เลยอ่ะมันอาจจะมีแบบลงมาแตะเส้นตรงนี้อาจจะเป็นหลุมหรืออาจจะหลุดก็ได้นะผมแต่ผมมองว่ามันต้องเป็นแบบอย่างนี้ก่อนนะครับผม รูปนี้คือรูปเนี้ย ผมเห็นบ่อยมากเลยนะผมนี้โอเคแล้วก็ขึ้นมาอีกหนึ่งเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะผมแล้วก็หลุดทุกทีมันเป็นสภาพเนี้ยตลอดนะผมแต่ว่าผมก็มองว่าตอนเนี้ยอาจจะมีเด้งบ้างเล็กน้อยนะครับผมโอเคเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันอยู่ต่ำและไอ้นี่มันอยู่ตรงกลางนะครับผมมันก็ต้องมีการแบบชนขึ้นมาสักประมาณ70ก่อนเนาะ ขึ้นมาปุ๊บ70ปุ๊บแล้วก็ล่วงต่ออะไรเงี้ย มันก็อาจจะเป็น wave 4แล้วก็ได้นะผมใช่ไหม ทั้งหมดเนี่ยคือ wave 4เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพวกแดงก็เนาะไม่ใช่เดี๋ยวไอพวกtriangle อะไรพวกนี้นะผมจะเกิดที่ wave 4นะครับผมแล้วไอ wave 5เนี่ยขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้า wave 5มันไม่ทำเขาเรียกว่า high ใหม่นะครับผมมันก็จะกลายเป็นขาลง อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็ระวังไว้ด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวของ Luna Classic นะครับโอเคก็ก่อนอื่นเลยนะผมก็ฝากไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมก็คือใครที่ ใช้งาน Copy Trade นะครับผมแล้วไม่มีการเทรดไม่มีการอะไรเลยนะครับผมลองไปเช็ค Account ของตัวเองดูนะครับผมว่าเขาได้เปิดไม้แล้วหรือยังนะครับผมหรือไอ้ที่เรา follow ไว้อะมันหลุดแล้วหรือเปล่านะครับผมนะก็อันนี้ต้องเข้าไปเช็คด้วยนะครับผมไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะเสียโอกาสตรงที่ว่าเฮ้ยเขาอาจจะเปิดถูกทางแล้วแหละเราก็ไม่ได้กำไรอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะโอเคก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันมาตลอด1ปีนี้นะครับผมโอเคแล้วใครอยากสนับสนุนตรงนี้ต่อนะครับผมก็ Membership กาวคริปโต /join นะครับผมหรือโอนโดยตรงนะครับผมตรงนี้หรือกด Super Thanks แถวๆนี้นะครับผมนี่มันมี Super Thanks นะไว้ด้วยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดกดแล้วเนี่ยเราจะมีคอมเมนต์แล้วก็ขึ้นมาปักหมุดเลย แล้วเวลาคอมเมนต์น่ะชื่อเราจะเป็นสีด้วยนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยอันนี้เด่นมากนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะเฮ้ย ให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในคอมเมนต์เรานะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายรักทุกคนนะครับผมขอให้ได้กำไรทุกคนด้วยนะครับผมจุ๊บๆอย่าพลาดบูรันล่ะ